นี่คือซอยพระยาสุเรนทร์นะคะ หรือรามอินทราร้อยเก้าค่ะ บริเวณนี้นะคะ ฝั่งที่เห็นรถวิ่งนะคะ วิ่งมาเนี่ยคือฝั่งที่จะไปห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะ หรือไปกิโลแปด รามอินทรากมแปดนะคะ และนี่ที่รถกำลังเลี้ยวออกมานี่แหละค่ะ ซอยพระยาสุเรนทร์หรือซอยรามอินทราร้อยเก้าค่ะ คลิปนี้ถ่ายอยู่บนสะพานลอยนะคะ เมื่อเดินขึ้นมาบนสะพานลอยเพื่อจะข้ามไปฝั่งตรงข้าม จะเห็นบริษัท ซี พี Consumer นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเอ่อเหมือนทำฝ่าย marketing เนาะ สินค้าก็มีหลายอย่าง เช่นทิชชู่เปียกนะคะ หรือแชมพูแบรนด์เนมเนาะ แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นที่แรกตกใจมากเลยค่ะ นี่คือพื้นที่ทิ้งขยะนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นขยะของบริษัทไหนเนาะ เขาก็จะมีเอ่อใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่มา กำจัดนะคะ สิ่งปฏิกูล แล้วก็จะมีรถ เห็นไหมคะ เป็นรถเครน รถเอ่อในการที่จะ บดอัด นี่คือถนนที่ไปแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะ เนื้อที่น่าจะหลายร้อยไร่เนาะ เป็นร้อยไร่ เดิมอ่ะมันเป็นคลอง คลองเอ่อสาธารณะนะคะ นี่เขาถมหมดเลยค่ะ อนาคตตรงนี้นะคะ อาจจะกลายเป็นสิ่งปลูกสร้างเป็นตึกเป็นคอนโดนะคะ เพราะว่าลักษณะนี้เหมือนเขามาถมที่ค่ะ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะคะ ภาพนี้บันทึกณวันพุธนะคะ ที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พามารับชมนะคะ บรรยากาศ สถานที่ละแวก ใกล้เคียงนะคะ บนถนนรามอินทรานะคะ และใกล้กับ ฝั่งตรงข้ามคือซอย พระยาสุเรนทร์นะคะ ตรงนี้ที่เห็นคือรถไฟฟ้า สร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อีกหน่อยเปิดใช้บริการ ช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่ ไม่ได้เปิดใช้บริการนะคะ แล้วก็ต้องดูความเจริญทางด้านวัตถุนะคะ เรื่องของ การคมนาคมเนาะ รถราก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็มารายงานให้ทราบนะคะว่าบรรยากาศแถว ปากซอยพระยาสุเรนทร์ หรือรามอินทราร้อยเก้าเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีอะไร ที่ เป็น บรรยากาศโดยรวมเนาะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างขมุกขมัวค่ะ เหมือนจะมีฝนนะคะ ไม่มีแดดเลยค่ะ แต่อากาศอบอ้าวมาก